สวัสดีค่ะ แม่มาดมาแล้วค่ะ วันนี้แม่มาดได้ขุดหน่อกวักมรกตมา นี่ เป็นหัว เป็นก้อนแก้วแบบนี้ นี่ อายุได้สามเดือน นี่ แม่มาดได้ขุดมานะคะ แม่มาดจะมาปลูกแบบโชว์โขด โชว์ โชว์อะไรนะ โชว์หัว โชว์โขดสวยๆให้ให้ดูนะคะ นี่ เรามาดูกันเลย มาช่วยกันปลูกนะคะ โชว์โขดสวยๆนะคะ นี่เขามีลูกแก้วไว้โชว์สวยๆเลยนะคะ นี่แม่มาดก็ได้กระปุก นี่ กระปุกสวยๆนะคะ นี่ ใครมีกระปุกสวยๆแบบนี้อย่าทิ้งนะคะ เปิดฝาออกแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แช่น้ำไว้สักอาทิตย์ก็ก็ดีนะคะ เพื่อล้างสารเคมีออกนะคะ นี่ อย่าลืมเจาะรูนะคะ นี่เป็นเจาะรูเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ข้างล่างแม่แม่มาก็ได้ใส่ขุยมะพร้าวลงไปแล้วนะคะ นี่ ใส่ขุยมะพร้าวลงไปแล้วนะคะ นี่ จะโคสดโคสวยๆทำยังไง นี่แม่มาก็มีฐานด้วย นี่จะขุยมะพร้าวรองก้น นี่ เพื่อให้ความชื้น แล้วก็ใส่ถ่าน ถ่านป้องกันเชื้อรา ให้มีแร่ธาตุสารอาหาร ดูดซับสารอาหาร นี่ ไปเลี้ยงต้นกวักมรกตของเรานะคะ นี่ แบบนี้นะคะ นี่โชโคสวยๆเลย นี่ ทีนี้แม่มักก็จะใส่แบบนี้ ใส่ลงไป ใส่ลงไปให้มันเห็นโขดนะคะ ใส่ลงไปให้มันเห็นโขดเลย เอาก้อนถ่านมาลอง มาลองให้มันเห็นโขดนะคะ ลองให้เห็นโขดเลยนี่ใส่ถ่านลงไป ถ่านมันก็จะมีดูดซับจุลินทรีย์สารอาหารที่ต้นพืชต้องการ ที่กวักมรกตต้องการนะคะ นี่โชว์โขดสวยๆให้เห็นโขดนะคะ นี่เลยนะคะ เอาก้อนถ่านรอง นะคะ นี่ ถ่านก็ทุบๆทุบๆให้ให้เล็กๆหน่อยนะคะถ่านนะคะ ป้องกันเชื้อราในตัวนะคะถ่านนะคะ ป้องกันเชื้อราในตัว ถ่านเขาจะป้องกันเชื้อราได้ในตัวนะคะ นี่มือแม่มาศก็จะบังใช่ไหมคะ มือแม่มาศก็จะบัง ก็จะมองไม่เห็น นี่ แม่มาศก็จะบังใช่ไหมคะ มือออกให้ดูแล้ว นี่แบบนี้เลยนะคะ นี่ ทีนี้ก็เอาดิน ดินใส่เล็กน้อยนะคะ ก็จะเอาดินใส่เล็กน้อย นี่ นะคะ ดินใส่เล็กน้อย ก็จะเอาดินใส่เล็กน้อย นี่แบบนี้เลยนะคะ นี่ ปลูกต้นไม้ต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะนี่ เรามีเยอะเราทำไว้สวยๆไปตั้งไว้ที่โต๊ะ ในบ้านเราก็ได้นะคะเป็นไม้ฟอกอากาศได้ด้วยนะ เป็นไม้มงคลเป็นไม้ฟอกอากาศไม้ดอกไม้ประดับ สวยๆได้เลยนี่ แบบนี้ ได้เลยนะคะ แบบนี้เลย ทีนี้ก็รดน้ำ ด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ถ่านก็จะดูดซับ สารอาหาร นะคะ ถ่านก็จะดูดซับสารอาหาร ที่นางกวัก มรกตของเราต้องการนะคะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ ถ้าใครมีหินนะคะมีหินสวยๆก็เอามาประดับ นี่ขอโทษมองไม่เห็น ถ้าใครมีหินสวยๆก็เอามาประดับนะคะหิน หินสวยๆมาประดับ หินมันจะมีหลากสี เรียกว่าดาวางไว้ตรงไหนนะสีแดงๆเห็นแต่สี ขาวๆนี่ แบบนี้เลยนะคะ ประดับให้มันสวยงาม ใครมีสวย ที่ที่สวยกว่าแม่มาศก็ได้นะคะ นี่ ใครมีที่มันสวยกว่าแม่มาศก็ได้นะคะ นี่ นี่แบบนี้เลย นี่แบบนี้เลยนะคะ สวยแล้ว ทีนี้ก็ล้างทำความสะอาด ทำความสะอาดเช็ดให้แห้ง เอาไปใส่จานรองแบบนี้ ตั้งไว้ที่โต๊ะในบ้านเราก็ได้นะคะ โต๊ะเขียนหนังสือ โต๊ะอ่านหนังสือ โต๊ะทำงาน โต๊ะนั่งทานข้าวก็ได้นะคะ นี่ ตอนเช้าๆก็เอามาออกแดดหน่อยนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ อุ้ยตก อย่างนี้เลยนะคะ ใครมีหินสวยๆกว่าแม่มาศก็มาใส่นะคะ สวยๆนะคะ แม่มาศหาไม่เจอ ความจริงแม่มาศก็มีนะ พวกสีแดงๆสีฟ้าๆ หาไม่เจอ แต่จะหามาใส่อยู่ นี่ ลองทำนะคะ นี่เห็นไหมคะ โชโคสวยๆเลยนะคะ นี่ แม่มาศจะให้ดูไว้ที่มาศแม่มาศทำไว้ก่อนหน้านั้นนะคะ เอามาดูกันเลย นี่ไง นี่ เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ ต้นที่แม่มาศได้ทำก่อนหน้านั้น นี่ ใครมีภาชนะขวดโหลแก้วที่มันสวยกว่านี้ ถ้ามีขวดสวยกว่านี้ก็เอามาทำได้นะคะ นี่ โชโคสวยๆ นี่ เห็นไหมคะ โชโคสวยๆ นี่แม่มาศทำไม่นานแล้วเนี่ย จนวัชพืชขึ้นแล้วเนี่ย จากที่มันต้นเล็กๆ แต่ก่อนเท่านี้นะคะ นี่ นี่ต้นนี้ก็จนโตป่านนี้แล้ว นี่ สูงได้กี่ เท่าไหร่แล้วเนี่ย ประมาณสัก กี่เม็ด เอ้ยเซนได้ นิ้วได้เนี่ย ประมาณสัก แปดนิ้วเก้านิ้วได้แล้วเนี่ย ความสูงนะคะ จากต้นนี้แค่สองนิ้ว นี่สูงแค่สองนิ้วนะคะ ตั้งแต่เล็กๆเท่าต้นนี้แหละ นี่ นี่ใครมีจานรองก็มาลองไว้แบบนี้นะคะ นี่ เขาไม่ชอบน้ำฉ่ำ ไม่ชอบน้ำแฉะนะคะ ลดวันเว้นวันได้นะคะ นี่ นี่ทำใหม่ๆแม่มาก็จะมาลดทุกวันนะคะ พอเขาติดแบบนี้ก็ลดวันเว้นวัน บางทีแม่มาก็ไม่วันเว้นวันหรอก บางทีสามวันสี่วันก็ลดก็ได้ เขาจะมี หัวของเขานี่จะมีน้ำมีอาหารมีอะไร อยู่เนี้ยไม่เหี่ยวง่ายนะคะนี่ แม่มาก็จะมาสลับสับเปลี่ยนรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ้าง น้ำซาวข้าวบ้างเนี่ย จุลินทรีย์ น้ำซาวข้าวหรือน้ำซาวข้าวเปล่าๆอย่างเงี้ยก็ได้นะคะสลับสับเปลี่ยนอาทิตย์ละครั้งนี่แบบนี้นะคะ นี่ อันนี้อายุ นานแล้วนะคะเนี่ย ห้า ห้าถึงหกเดือนแล้วเนี่ยแม่มาทำไว้เนี่ย นะคะ พอเขาโตถึงป่านนี้มีรากเยอะใช่ไหมคะเขาก็จะโตพรวดพลาดพรวดพลาดเลย นี่ อย่าลองไปทำดูนะคะทำสวยๆเป็นไม้ดอกไม้ประดับเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ ไม้ฟอกอากาศได้ด้วยเป็นไม้ดอกไม้ประดับได้ด้วยนะคะเป็นไม้มงคลนะคะ เป็นไม้มงคลเสริมโชคเสริมลาภเสริมบารมี มีความเจริญรุ่งเรืองด้านการงานด้านค้าขายซื้อหวยถูกหวยซื้อลอตเตอรี่ขอลอตเตอรี่นะคะนี่ วัน เอ่อหวยจะหวยออก อย่างเช่นวันพรุ่งนี้จะหวยออกเนี่ย ก็มาขอโชคขอลาภนะคะ แม่มาก ซื้อหวยตัวใดก็จะไปขอหวยนะคะต้นแม่ใหญ่เขาจะมี ใบ ยี่สิบเอ็ดนิ้วเอ้ยใบยี่ ยี่สิบเอ็ดใบนะคะก้านยาวๆยี่สิบเอ็ดใบยี่สิบเอ็ดใบยี่สิบสองใบยี่สิบสามใบเนี่ยก็ไปขอหวยขอ เลขได้นะคะนี่แม่มาเชื่อนะคะ นี่ อย่าลืมนะคะ เขาก็จะมีคาถาเวลารดด้วยนะคะแม่มาก็ลืม เวลาแม่มารดก็ท่องคาถา นี่เขาเป็นนางกวัก ไม้มงคล กวักมรกตนะคะ นี่ก็จะมีคาถารดเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะเวลาแม่มา รดก็เอาไปกลางท่องเอาละแม่มาจำ ท่องแต่ปากไม่ได้ ความจำไม่ดีต้องกลางหนังสือท่อง คลิปนี้ก็มีนักแค่นี้นะคะอย่าลืมไปทำดูนะคะสวยๆนะคะ นี่ตั้งไว้บนโต๊ะทำงานโต๊ะเขียนหนังสือโต๊ะกินข้าวในบ้านก็ได้นะคะ เช้าๆก็เอาออกแดดนะคะนี่แบบนี้นะคะ เอาเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะไม่ชอบแดดมากนะคะ ชอบแดดก็คือชอบแดดลำไรอย่างเงี้ยได้นะคะ อย่าเอาไปตั้งกลางแจ้งนะคะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะก่อนจากกันขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะคะรวยรวยรวยนะคะสวัสดีค่ะ